เดี๋ยวเดี๋ยว น่ารักมาก อ่ะเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพรวมก่อนนะคะ เอาคุณพ่อทั้งสามท่านขยับห่างห่างจากขบวนทั้งสามก้าว คุณพ่อ คุณพ่อทั้งสามท่านห่างจากขบวนทั้งสามก้าว มาสามก้าว
กูต้องกูต้องกูต้องวิ่งใส่เลยปะ
อ่ะ
คุณดี
ไหนเอาเติมให้เต็ม
ข้างหลัง
ทุกคนนะคะ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะอ่าอะไรรำรำเพื่อรวยนะคะผู้ใดบ่ท่านมีผู้ข้องไก่มีสะเดอนะคะ ขอกราบสวัสดีค่ะ
นะคะกรรมการบอกว่าออก ภาษาอังกฤษเรียกเอาภาษาไทยเรียกออก นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ฝ่ายใดนะคะที่มีความรู้สึกร้อนนะคะเดี๋ยวมีทีมน้องๆคอยผลัดเปลี่ยนนะคะถ้าไม่ไหวบอกได้เลยนะเสิร์ฟเลยคุณแม่ปุ่นค่ะ อ้าว พร้อมลงสนามและฝ่ายหญิงเสิร์ฟมาค่ะโดยพี่นางและพี่บอมตั้งพี่แพมเซตและพี่บอยตบปวงนี่และนี่ ถือว่าทำกันบ้านมาเป็นอย่างดีนะคะกับฝ่ายชาย กะว่าจะตบนะคะแต่ไม่ตบถือว่าหลอกเป็นการหยอดหยอดเท่านั้นค่ะและเสิร์ฟโดยพี่บอมค่ะ ว้าย <laughs> พี่บอมอาจจะแรงหน่อยเกินไปนะคะอาจจะต้องเติมนะคะพี่บอมคะ และฝ่ายหญิงเสิร์ฟโดยคุณแม่บังออนค่ะเสิร์ฟมาหาพี่บอยพี่บอยอ้าวไม่ค่ะ นี่ค่ะอ้าวฝ่ายชายเขาได้เขานะคะว่าฝ่ายหญิงได้เขาจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะท่านคณะกรรมการคะฝ่ายหญิงเหมือนเกินไหมคะ เอาเกินไม่เป็นไรค่ะมามา เอาไม่เป็นไรนะคะเสิร์ฟไปนะคะโดยพี่บอยจากฝ่ายชายค่ะนี่ค่ะคุณแม่ เช็คคะแนนนะคะอ่ะมา มีไฟเช็คคะแนนได้ไหมคะ ฝั่งในเต็นท์ค่ะ ในเต็นท์ช่วยเช็คคะแนนให้หน่อยนะคะ ฝั่งในเต็นท์นะคะมีสมุดอยู่ตรงนั้นนะคะช่วยเช็คคะแนนให้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่อุ้มรับผิดชอบให้นะคะขอบคุณพี่อุ้มในที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้พี่อุ้ม ชมการแข่งขันกีฬาแมตช์แรกกับวอลเลย์บอลฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะคะ เราแบ่งกันเป็นคุณแม่บ้านกับวัยรุ่นเป็นฝ่ายทีมคะนะคะ เออมาแล้วนะคะนี่ ฝ่ายละหกคนค่ะ ห้ามเกินห้ามขาดหกคนเท่านั้น ฝ่ายปฐมพยาบาลนะคะช่วยจับตาดูนะคะในส่วนของนักกีฬาฝ่ายใดนะคะหน้าแดงเริ่มแปลกๆแล้วจับออกจากสนามเลยค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นลมค่ะ นะ มาแล้วนะคะ และประธานนักธุรกิจนักแสดงนักร้องพิธีกรชื่อดังคุณแม่ปุ่นค่ะ <laughs> นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ผู้หญิงเสิร์ฟมา
นะคะ และนักกีฬาฝ่ายหญิงเสิร์ฟไปค่ะฝ่ายชายเฮ้ยฝ่ายชายเซตมาดิเฮ้ยฝ่ายชายเฮ้ยเอายอดไป แบบนี้ลงนะคะ
เอา
นักกีฬาแข่งกลางข้างกันละกี่คนนะคะ เสิร์ฟค่ะเราเป็นทีมผสมค่ะแล้วก็ผสมจำนวนด้วยค่ะและเสิร์ฟโดยพี่หลางค่ะคุณแม่ปุ่นรับ และพี่บอยตั้งพี่กอฟเซตและตบโดยพี่บอยค่ะปัวยอดเย้ หรือว่า
เราไม่ได้วอร์มร่างกายด้วยครูสอน
ผู้ใหญ่เสียเบี้ยแถว
และต่อด้วยคุณแม่บางอ่อนนะคะกับการนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายแบรนด์และการสื่อสารสวนน้ำและสวนสนุกหนองดักด่างปลาค่ะ กับการคว้าแชมป์การเต้นแอโรบิกประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม
เทสก่อนไหมคะจะเพลง
มาแล้วนะคะกับทีมตัวแม่ตัวหม่ำตัวมันดาตัวคลอดบุตร นะคะและออกมาแล้วนู่นค่ะฝั่งนู้นนะคะน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่พี่รถนะคะใช่ไหมคะหรืออาหลิง
อ่ะเหลือเหลือผู้ชายปะเนี่ย
เหลือผู้ชายนะคะอ่ะ
นำทีมโดย
ผู้ชายมาไหมคะถ้าไม่มีผู้ชายมาเดี๋ยวให้พี่ๆฝ่าย production นะคะได้
เดี๋ยวนะก็คือบอกความกล่องลง
ล่า ให้รถบุ๊กไปสอบเพื่อนว่าไปสอบ สิมาเมื่อใดล่ะ
เวลาล้างปีใหม่
ขออนุญาตเปิดซาวที่เป็น sport sport ก็ได้นะคะเป็นกีฬา